ชิลๆครับ นี่บรรยากาศนะ นอนรอเลย รอดนตรีแสดงนะ จองที่ไว้นะโอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้โห ถึงกับนอนรอกันเลยทีเดียว ผู้คนเยอะมาก ว้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะ เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป็นการแสดง อ่า เป็นเทศกาลดนตรีในสวนลุมพินีวันนี้นะ ก็ผู้คนกำลังทยอยมานะ
就五点了还没下班呢。
โอ้โห จับจองพื้นที่กันนะ ช่วงไหนที่ไม่มีแดดก็ คนก็จะจองกัน ขนาดแดดๆร้อนๆนะ ชาวต่างชาตินอนรอเลยนะ นอนรอเลยท่านผู้ชม โอ้โห ชิลๆครับ นี่บรรยากาศนะ นอนรอเลย รอดนตรีแสดงนะ จองที่ไว้นะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้โห ถึงกับนอนรอกันเลยทีเดียว ผู้คนเยอะมากครับวันนี้ อีกสักพักหนึ่งน่าจะเยอะกว่านี้นะ เพราะว่ามีงานสองงานติดกันเลยนะ ตรงโน้นก็มีงานอีกงานหนึ่งนะ มีดนตรีเหมือนกัน แต่ว่าตอน ตอนช่วงค่ำๆนะครับ โห สักพักหนึ่งน่า สักพักหนึ่งน่าจะเยอะกว่านี้นะฮะ ส่วนใหญ่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย นี่นะ บางคนก็มีเก้าอี้นะ ชื่นชอบมากถึงกับพกเก้าอี้มานั่งรอชมเลยนะครับ อีกสักพักหนึ่งนะฮะ จะมีการแสดงดนตรีแล้ว ก็เก็บบรรยากาศเริ่มต้นขึ้นนะ เริ่มต้นก่อนแสดงดนตรีก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ชาวต่างชาติเยอะมาก โอ้โห เราก็จะไปประจำตำแหน่ง <laughs> เดี๋ยวไม่มีที่นะฮะ กำลังมิกเสียงอยู่นะครับ โอ้โห นี่ครับเครื่องเสียง เร้าใจ นี่ฮะผู้คนก็ เริ่มปูเสื่อปูสาดรอแล้วนะฮะ จองพื้นที่กัน คนที่มีเก้าอี้ก็มานั่งสบายหน่อยนะฮะ ยุคนี้สมัยนี้นะครับ ดนตรีแบบนี้หาชมได้ยากนะ ชาวต่างชาตินะครับก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลย คู่นั้นยังนอนอยู่นะฮะ <laughs> โอ้โห เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ยังแดดร้อนอยู่เลย สักพักหนึ่งร่มๆนะฮะ แดดร่มร่มลงลมตกแล้วก็รับรองว่าคนจะเยอะนะครับ เรามาถ่ายบรรยากาศก่อนเริ่มงานนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศ หลายๆแบบหลายๆมุมนะครับ ว่าบรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วนะผู้คนเริ่มมาเยอะแล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอติดตามรับชม ตอนแสดงดนตรีเนาะว่าจะ มีความสนุกสนานและมีความ คึกคักขนาดไหนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ